สวัสดีค่ะ มาพบกันกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ป๊อปปี้จะพามาทำขนมสาคูมะพร้าวอ่อนค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนและวิธีการทำง่ายมากเลยค่ะ ค่ะก่อนจะไปรับชมขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ นำสาคูมาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็แช่น้ำเปล่าทิ้งไว้ สิบ นาที การแช่สาคูจะช่วยให้เวลานึ่งสาคูทำให้สาคูสุกเร็วนะคะ ค่ะเมื่อเราแช่สาคูครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะนำสาคูมาผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็มะพร้าวขูดค่ะ มะพร้าวขูดเราจะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะเพื่อนๆ อัตราส่วนเดี๋ยวจะบอกไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าไปปริมาณ ห้าร้อย กรัมนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะเทใส่ถาดที่ใช้สำหรับนึ่งนะคะ ถาดเราจะทาด้วยน้ำมันกันแป้งติดนะคะ หรือจะไม่ทาก็ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนึ่งเสร็จเราก็จะใช้ช้อนตักสำหรับคลุกมะพร้าวอยู่ดีค่ะ เวลาที่ใช้ในการนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เนื้อสาคูก็จะสุกพอดีค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราจะไปนึ่งมะพร้าวขูดฝอยที่เราแบ่งไว้สำหรับคลุกตัวสาคูนะคะ เราจะผสมเกลือประมาณ หนึ่ง ช้อนชานะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้นำไปนึ่งประมาณ ห้า นาทีค่ะ จะทำให้มะพร้าวอยู่ได้นานไม่บูดไม่เสียง่ายนะคะ สาคูเย็นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำการคลุกตัวสาคูกับเนื้อมะพร้าวขูดกันค่ะ เพื่อนๆจะตักขนาดตามใจชอบได้เลยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจเพื่อนๆเลยค่ะ ในคลิปเราทำชิ้นใหญ่นะคะ เราก็คลุกให้ทั่วนะคะ สูตรนี้จะมีความหวานมันของเนื้อมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆ เราจะไม่ใช้กะทิค่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หากมีข้อติชมประการใดสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ